มีแต่ความสุขไม่มีทุกข์หากไม่มีโรคใดมาเบียดเบียน ตื่นมาก็สดใสหลับตาก็ฝันดีหากพวกเรามารู้วิธีชนะโรค
คุณอยากมีสุขภาพแบบนี้ไหมคะ ถ้าไม่อยากมีเรามีวิธีแนะนำค่ะ ทานอะไรเยอะแยะเนี่ยพี่ขนุน มา ไปกับหนูดีกว่าค่ะ วันนี้ขอเสนอ เจ็ด เคล็ดเกร็ดสุขภาพ ข้อที่หนึ่ง รับประทานอาหารให้ถูกต้องในปริมาณที่เหมาะสมค่ะ สอง ขับถ่ายเป็นประจำทุกวัน อุ๊ย พี่ขนุน ท่าทางจะหนักนะเนี่ย สาม ใส่เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับฤดูกาลฝนจะตกแล้ว สี่ ออกกำลังกายทุกวันอย่างน้อยวันละ สามสิบ นาทีนะคะ
낮에는 따사로운 인간적인 여자.
ห้า รักษาความสะอาดของสถานที่พักเพื่อสิ่งแวดล้อมดี อากาศดี
คุณคะ นี่อะไร จัดการให้เรียบร้อย
จ้า
อื ม ยัง อืม
ดูดูดูทำได้ยังไงเนี่ย
เออไหนไหนไหนไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อ
นั่นนั่นนั่น
ข้อที่หก รักษาอารมณ์ให้แจ่มใสตลอดทั้งวัน แล้วอย่าลืมนั่งสมาธิแบบนี้นะคะ เจ็ด พักผ่อนให้เพียงพอเหมาะสมกับเพศและวัย และอย่าลืมอย่านอนดึกเกินสี่ทุ่มนะคะ
ตื่นได้แล้ว ไปทำงานนี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วคะ อืมจะนอนไปถึงไหน นอนตั้งแต่ทุ่มยัน นี่จะเที่ยงแล้ว ไปทำงานลุกขึ้น ไปอาบน้ำแต่งตัวค่ะ ไปทำงาน
จ้าจ้าจ้า
เร็วๆ
จ้า จ้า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 
เดี๋ยวตีเลย
อ่า
เห็นไหมล่ะคะ หากเราทุกคนปฏิบัติตามเจ็ดเคล็ดสุขภาพทุกวัน เราก็จะมีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์แบบพี่ขนุนไงล่ะคะ เย้
สุดยอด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 
ไม่มี เป็นไงอร่อยไหม
แข็งแรงนะเนี่ยแข็งแรงมากเลยแข็งแรงมากกล้ามใหญ่กล้ามใหญ่กล้ามใหญ่
เยี่ยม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 
ยกน้ำหนัก
ไหนไหนโอ้ยพุง